สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครัวคุณจ๋านะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนมาทำเมนู เอ่อทานแบบสบายท้องไม่หนักท้อง เป็นเมนูเหมาะสำหรับมื้อเย็นนะ เมนูวันนี้นะคะจ๋าจะทำเมนูยำขนมจีนใส่ปลาทูนะคะ วันนี้จ๋าจะใช้เป็นเส้นขนมจีนแห้งเพราะว่ามีพี่ซื้อมาฝากเยอะเลยนะคะ จากนครพนม อ่ะเดี๋ยวจ๋าจะสอนนะคะว่าเส้นขนมจีนแห้งต้องต้มยังไงนะคะ อันดับแรกเราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลย เราจะใช้เวลาต้มเส้นประมาณสามนาทีนะคะ ตั้งนาฬิกาจับเวลาได้เลย แค่สามนาทีก็พอค่ะ ตอนต้มนะคะ เอ่อ ให้เราใช้ไม้หนีบนะคะ หนีบเส้นแล้วก็ปล่อย หนีบเส้นแล้วก็ปล่อยนะคะ เป็นการกระจายเส้นไม่ให้เขากระจุกตัวกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่กระจายเดี๋ยวเส้นเขา เอ่อ ไปกระจุกตัวกันแล้วเขาจะสุกไม่สม่ำเสมอนะคะ อ่ะ นี่นะคะ จับโยนจับโยนนะคะ สังเกตดูเขาจะมีน้ำแป้งขาวๆออกมานะ เมื่อต้มครบแล้วนะคะ เราก็เอาไปทำการกรองนะคะ อ่ะ เราก็ไปเทใส่กระชอนนะคะ เทใส่กระชอน เทใส่กระชอนเสร็จนะคะ เราก็เปิดน้ำเย็น ล้างเลยค่ะ ล้างเรื่อยๆนะคะ ล้างจนหมดแป้งขาวนะคะ จนน้ำใส ใสกิ๊กไม่มี ไม่มีสีขาวนะคะ นี่ค่ะ จับเส้นแล้วก็โยน จับเส้นแล้วก็โยนนะคะ ล้างไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะมี เอ่อ จน จนกว่าจะหมดน้ำขาวนะ อ่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่แล้ว น้ำใสแล้ว เราก็ใส่กระชอนแล้วก็ไปสะเด็ดวางไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเส้นเขาจะฟูขึ้นมาเนาะ ต่อไปเตรียมปลาทูค่ะ เอ่อ เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปนะ วันนี้จ๋าจะใช้ปลาทูสองตัวนะคะ อัตราสัดส่วนจ๋าจะใส่ไว้รายละเอียดท้ายคลิปนะคะ ดูไม่ทันจดไม่ทันนะคะ ลงไปดูรายละเอียดได้นะ อ่ะ กระทะร้อนแล้ว เราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เมนูนี้ก็เช่นเคยนะคะ ทำได้ทุกวัน วัตถุดิบหาไม่ยาก วันนี้จ๋าจะทำสองเสิร์ฟนะคะ ทอดให้เขากรอบหน่อยนะคะ ให้เขาแบบ เอ่อ แห้งดีเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราพาไปยำเนื้อจะได้ไม่ยุ่ยนะคะ อ่ะ ตอนนี้เขาก็กรอบแล้วนะคะ เราก็พลิกเลยค่ะ กลับด้านเขา แล้วก็ทอดอีกด้านหนึ่งให้กรอบเหมือนกันนะคะ อ่ะ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นการแกะนะคะ แกะก็เราก็ดึงหัว ดึง ดึงคีบข้าง ดึงเหงือกของเขาออกเลยนะคะ คีบข้างก็ พยายามดึงให้หมดนะ แล้วก็ตัวก้างที่ติดอยู่ที่ลำตัวก็เราเอามือลูบๆดูนะคะ เพราะว่าถ้ามีก้างอยู่ เราจะไปเจอ เราจะไปสะดุดนะคะ มันจะสะดุดกับมือเราเป็นแข็งๆนะคะ เราก็จะดึงออกได้ ไข่ปลาถ้าใครจะใส่ก็ได้นะคะ แต่จ๋าไม่ใส่นะ เพราะว่าไม่ชอบกินนะคะ อ่ะ เราก็ดึงก้างออกไปให้หมดนะคะ นี่นะคะ ปลาถ้าทอดแห้งดีมันจะแกะง่ายนะคะ เหลืออยู่นิดนึงเสียดายนะคะ เก็บหน่อยตรงนี้ อ่ะ เริ่มตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองจะจะเริ่มจากการแกะคีบข้างเลยนะคะ เอามือลูบๆดูนะคะ ตรงไหนก้างยังไม่หมดเราก็จะเจอนะคะ ถ้าใช้มือลูบ โอเค อาหารที่เราทำกินเองมันจะมีข้อดีตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่ว่าเราอยากใส่ปลาทูเยอะเราก็ใส่ไปเลยจุกๆนะคะ อยากใส่ผักเยอะเราก็ใส่ ถ้าไปซื้อกินเราก็จะได้ในปริมาณนิดหน่อยตามต้นทุนของร้านนั้นๆนะคะ ต่อไปเราก็ไปเตรียมผักกันนะคะ อันดับแรกก็ถั่วฝักยาวเราก็เอามาซอยๆนะคะ ไม่ต้องบางมาก ไม่ต้องหนามากนะคะ เอากำลังดี เวลาเคี้ยวจะได้กรอบๆหน่อยนะคะ เราเพิ่มรสผักตามใจชอบได้เลยนะคะ เราก็หั่นไปนะคะ เมนูนี้จะทำขายก็ได้นะคะ ทำขายก็ทำได้เลยนะ อันดับต่อไปเราก็หั่นผักชีนะคะ ผักชีจ๋าจะใช้ผักชีใบเลื่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินผักชีใบเลื่อยก็เปลี่ยนเป็นผักชี เอ่อ ธรรมดาก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้เข้ากันก็แนะนำเป็นผักชีใบเลื่อยกว่าดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นหอมกลิ่นฉุนกว่านะ อ่ะ ต่อไปเราก็หั่นหอมแดงนะคะ หอมแดงจะจะใช้สามหัวนะคะ ใครชอบเยอะก็เพิ่มได้นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ ระวังมือนะคะตอนหั่น หั่นไว้เรื่อยๆค่ะ อ่ะ ต่อไปเราก็ หั่นพริกชี้ฟ้านะคะ จะจะใช้ เอ่อ ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าค่ะ พริกจินดา จะจะเลือกพริกจินดาที่มีดอกแดงนะคะ เพราะว่า จะทำให้ยำของเรามีสีสันสวยน่ารับประทานด้วย ใส่ตามความชอบได้เลยค่ะ ถ้าใคร เอ่อ ไม่อยากหั่นก็เอาไปโขลกได้หรือว่าเอาไปสับได้ให้ละเอียดได้นะคะ ดัดแปลงได้ตามใจชอบค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็หน้าตาภาพรวมเครื่องปรุงของเรานะคะ อลังการงานสร้างนะ ต่อไปเราก็ไปปรุงกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ใส่ น้ำตาลปี๊บ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ มะนาวจ๋าชอบบีบสดลงไปแบบนี้นะคะ ไม่ได้เตรียมน้ำไว้ก่อนนะ เพราะว่า คืออยากให้เขามี เอ่อ มีผิวของมะนาว มีกลิ่นของผิวมะนาวด้วยนะคะ จะทำให้ยำของเราหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็เอาช้อนนะคะ บี้บี้ เอ่อ เครื่องปรุงให้เข้ากันให้หมดนะคะ อัตราส่วนวันนี้ทำสำหรับสองเสิร์ฟนะคะ อ่ะ บี้บี้คนๆไปนะคะ อ่ะ เครื่องปรุงละลายหมดแล้ว เราก็ใส่พริกป่นลงไป ตามด้วยพริกสดนะคะ หอมแดง แล้วก็คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อ่ะ เมื่อเข้ากันแล้วก็ใส่เส้นขนมจีน ตามด้วยถั่วฝักยาว ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ยังมีก้างอยู่นิดนึงนะคะ ดึงออกแล้วเนาะ จากนั้นเราก็เอาเส้นขนมจีนนะคะมาคลุกคลุกคลุกในในในน้ำปรุงก่อน เพื่อให้เขาซึมน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆไล่ส่วนผสมอื่นลงมาคลุก คลุกไปเลยนะคะ คลุกให้ตัว น้ำปรุงเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ซึมเข้าเส้นขนมจีนอย่างดีก่อนนะคะ รสชาติดัดแปลงได้นะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาว ใครชอบเค็มก็เพิ่มน้ำปลาปลาร้านะคะ ชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลนะคะ ดัดแปลงได้ตามสูตร ตามที่เราชอบนะคะ แต่ว่าสูตรของจานนะคะก็คือโอเคแล้วล่ะค่ะ มีสามรสเปรี้ยวเค็มหวานกำลังดีนะคะ อ่ะคลุกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปจัดจานกัน อ่ะ หน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ เมื่อกี้แอบชิม แอบชิมแล้วนะคะ รสชาติดั่งใจเลยนะคะ ไม่ต้องเพิ่มอะไร ของจ๋าสูตรวันนี้จะเป็นสูตรเผ็ดไม่ไม่ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ใครใครชอบทานเผ็ดก็เพิ่มพริกลงไปเนาะ ส่วนจ๋า เป็นคนทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะเอาแบบกลางๆ เพิ่มไข่ต้มนิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงามและเพิ่มโปรตีนในมื้ออาหารนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยเสร็จสิ้นตักเสิร์ฟได้เลย